สวัสดีค่ะ คุณครูเจี๊ยบนะคะ นางนันทนาวานิชดำรงกุล ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า อี พี สอง แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และค่าของตัวเลขนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเด็กๆ ตัวเลขตัวนี้คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งจะแทนค่าสิ่งของหนึ่งอย่างค่ะ มาแล้วพี่เสือหนึ่งตัวเท่ากับเลขหนึ่งนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ เลขตัวนี้คือเลขสอง เลขสองจะมีค่าเท่ากับสิ่งของสองอย่าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง แมวสองตัว มีค่าเท่ากับเลขสอง ไปกันต่อเลยนะคะเด็กๆ
ตัวเลขนี้นะคะเด็กๆ
นี่คือเลขสาม จะเท่ากับสิ่งของสามอย่าง มาดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะตัวที่หนึ่ง สอง สาม มีพี่วัวทั้งหมดสามตัว เท่ากับเลขสามนะคะเด็กๆ ตัวต่อมานะคะเด็กๆ เลขตัวนี้คือเลขสี่นะคะเด็กๆ เลขสี่จะมีค่าเท่ากับสิ่งของสี่อย่างนะคะ มาแล้วค่ะ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สี่ตัวเท่ากับเลขสี่ค่ะเด็กๆ ตัวต่อมานะคะเด็กๆ มาแล้ว นี่คือเลขห้าค่ะเด็กๆ เลขห้ามีค่าเท่ากับสิ่งของห้าอย่างค่ะ ช่วยคุณครูนับเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ช้างตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีช้างทั้งหมดห้าตัวเท่ากับเลขห้านะคะเด็กๆ ตัวต่อมาค่ะเด็กๆ นี่คือเลขหกใช่ไหมคะ เลขหกจะแทนค่าสิ่งของหกอย่างค่ะ มานับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีพี่สิงโตทั้งหมดหกตัวเท่ากับเลขหกนะคะเด็กๆ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ นี่คือเลขเจ็ด เลขเจ็ดจะแทนค่าสิ่งของเจ็ดอย่างค่ะ มาดูกันเลย ลิงตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีพี่ลิงทั้งหมดเจ็ดตัวเท่ากับเลข เจ็ดนะคะเด็กๆ ตัวต่อมานี่คือเลขแปดใช่ไหมคะเด็กๆ เลขแปดจะมีค่าเท่ากับสิ่งของแปดอย่าง มาดูกันเลย มาแล้วค่ะ เจ้ากวางตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกวางทั้งหมดแปดตัว ได้เท่ากับเลขแปดนะคะเด็กๆ ตัวต่อมานะคะเด็กๆ มาแล้ว นี่คือเลขเก้า เลขเก้าจะเท่ากับสิ่งของเก้าอย่างค่ะ มานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าตัวเท่ากับเลขเก้านะคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันซิว่าคือเลขอะไร มาแล้วค่ะเด็กๆ นี่คือเลขสิบค่ะ เลขสิบมีค่าเท่ากับสิ่งของสิบอย่าง มาช่วยคุณครูนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสุนัขทั้งหมดสิบตัวเท่ากับเลขสิบนะคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูเจี๊ยบก็สอนเด็กๆไปครบแล้วนะคะ เรามาลองทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่ามีตัวเลขอะไรกันบ้าง มาแล้วค่ะ นี่คือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราเรียนทั้งหมด
คะเด็กๆได้เรียนรู้ค่าของตัวเลขและสัญลักษณ์ตัวเลข
สิบตัว เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ
หนึ่งถึงสิบ ไปแล้ว ก็อย่าลืมทบทวนนะคะ วันนี้คุณครูลาเด็กๆไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพ และก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ